โอเค เรื่องต่อไปครับภาคตัดกรวยในส่วนของพาราโบลานะจ๊ะ ก็คือว่าคอนเซปต์เหมือนเดิม คือสมการทั่วไปที่โจทย์ให้มา ฮะ by กำลังสองบวกด้วย cx บวกด้วย dy บวกด้วย e เท่ากับ0สมการนี้สมการทั่วไปมันแปลงร่างได้เป็นทั้งหมด4ฟอร์มถูกปะเรากำลังพูดถึงฟอร์มที่มันเป็นแบบพาราโบลามันหน้าตาเป็นยังไง อันที่เกิดว่าแปลงเป็นฟอร์มพาราโบลาสมการเฉพาะที่ได้เนี่ยจะมี2ส่วนลูก2ส่วนที่ว่าทำไมไม่เหมือนกับวงกลมวะ วงกลมเนี่ยมันปัญญาอ่อนมันเล็กๆน้อยๆแต่พาราโบลามันเริ่ม ยากขึ้นนิดนึงเพราะว่าพาราโบลาเนี่ยมีทั้งหมดอยู่4แบบมีพาราโบลาแบบในรูปนี้คือแบบเขาเรียกว่าแบบหงายแล้วก็มีอันนึงคือแบบคว่ำ แบบอันนึงคือแบบเปิดซ้ายอันนึงคือแบบเปิดขวา ทั้งหมด4แบบเนี่ยแบ่งเป็น2กลุ่ม2กลุ่มคือกลุ่มอันแรกคือกลุ่มหงายกับคว่ำ โอเคไหมอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มเปิดซ้ายเปิดขวา2กลุ่มนี้มันแยกแยะยังไงก็คือว่า มันมีข้อเหมือนกันก็คือว่าไอ้กลุ่มที่มันเป็นแบบหงายคว่ำเนี่ยถ้าเราสังเกตนะมันจะตัดแกน x 2จุดแกน y แค่จุดเดียว อันนี้คือพาราโบลาหงายนะตัด x 2จุดตัด y จุดเดียวและพอแบบคว่ำปุ๊บก็ตัด x 2จุดตัด y แค่จุดเดียวเห็นไหมนี่คือความเหมือนกันก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นวิธีการแรกคือถ้าในการแปลงเป็นสมการเฉพาะปุ๊บเนี่ยมันอาจจะเกิดแบบไม่หงายก็คว่ำก็ได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อ x ตัด2จุดใช่ปะตัด x 2จุดก็เลยเป็น x กำลัง2ตัด y 1จุดก็เลยเป็น y กำลัง1กับการลองเดาถ้างั้นต้องยังไงนะต้องมีแบบเปิดซ้ายเปิดขวา เปิดซ้ายเปิดขวาหน้าตาสมการมันควรจะเป็นอะไรกำลังสอง เดาแบบไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยนี่ไงซ้ายขวาดูบ้างแสดงว่าตัดแกน y 2จุด x 1จุดก็เลยต้องเกิดเป็น x กำลัง1แต่ y กำลัง2แทนโอเคไหม พอรู้งี้ปุ๊บเนี่ยพี่ก็เลยบอกว่างั้นหน้าตาฟอร์มของพาราโบลาที่ควรจะเป็น มันเป็นอย่างนี้ลูกก็คือว่า x ลบ h กำลัง2เท่ากับ 4c แล้วก็ y ลบ k ใกล้กันนี่คือจะเป็น y ลบ k กำลัง2เท่ากับ 4c แล้วก็ x ลบ h เห็นไหมและนี่คือสมการเฉพาะของพาราโบลา หนูจะเห็นอีกว่าเฮ้ยมันมีตัว h ตัว k ตัว c นี่แหละคือตัวเลขที่มันคอยบอกว่าพาราโบลาจะหน้าตาประมาณไหน hk คืออะไรครับถ้าเป็นของวงกลม hk คือจุดศูนย์กลางแต่ของพาราโบลาคือจุดยอด จุดยอดหรือจุดสุดยอดโอเค ต้องมีเอาเสียด้วยจุดสุดยอด ฮะแล้ว c ล่ะพี่ c คือระยะจากจุดยอดวิ่งเข้าไปข้างใน นี่ c จุดตรงนี้เราเรียกว่าระยะโฟกัส เห็นปะ เป็นโฟกัสนะเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อหนูมีสมการเฉพาะของพาราโบลาอันดับแรกคือต้องรู้ว่าจุดยอดอยู่ไหนต้องรู้ว่ามันจะกระเถิบเข้าไป เป็นระยะ c เพื่อเกิดโฟกัส แต่การกระเถิบปุ๊บเนี่ยหนูลองจินตนาการดูลูกหนูมีสมการปุ๊บพี่ครับผมได้แล้วครับจุดยอด HK ผมจะรู้ได้ไงพี่ว่ามันจะแบบกระเถิบขึ้นหรือกระเถิบลงนั่นคือปัญหา พี่ก็เลยบอกว่างั้นโน้ตเพิ่มเติมจ้ะก็คือว่าถ้าเป็น C C นะถ้าเป็นบวกครับ ในกรณีนี้ C เป็นบวกปุ๊บมันจะเป็นแบบหงายถ้า C เป็นลบปุ๊บมันจะเป็นแบบคว่ำส่วนกรณี C ถ้าเป็นแบบบวกถ้าเป็นแบบลบครับถ้า C เป็นบวกครับมันจะเป็นแบบเปิดขวาเป็นลบเป็นแบบเปิดซ้ายโอเคปะต้องจำเองนะ สรุปคือตอนนี้มีสมการพาราโบลาจดให้มาปุ๊บเนี่ยหนูรู้จากฟอร์มปุ๊บหนูจะรู้เลยว่ามันเป็นพาราโบลาแบบไหนความหงายหรือซ้ายหรือขวาโอเคปะ <coughs> เราดูตัวอย่างโจทย์นะ ตัวอย่างโจทย์อันแรกครับโคตรง่ายเห็นปุ๊บ y กำลังสองตอบได้เลยว่าไงนะตัดแกน y 2จุด x 1จุดปุ๊บนี่ไง อยู่ในกลุ่มโทษแกน y 2จุดต้องเป็นตัวนี้ดิ กลุ่มอะไรกลุ่มไม่เปิดซ้ายก็เปิดขวาโอเคปะ เขียนฟอร์มลูกถ้างั้นแล้วจะต้องว่าไง เขียนให้มันเต็มฟอร์มครับมันจะได้เป็น y ลบอะไรอะลบ0จ้ะกำลังสองเท่ากันไหม เท่ากัน เท่ากับตามสูตรคือ4คูณกับค่า c 4คูณอะไรให้มันได้16ลูก4คูณ4ใช่ปะ x ก็เขียน x ลบ0หนูจะเห็นแล้วว่าเอ้ยนี่ไง h k ถูกปะนี่คือค่า c ถ้าวาดพาราโบลาแสดงว่าจุดยอด อยู่ที่อะไร <coughs> คู่ดับ0 0ถูกไหม เมื่อกี้เราบอกว่าไงนะมันเป็นแบบไหนนะไม่เปิดซ้ายก็เปิดขวาถูกปะไม่เปิดซ้ายก็เปิดขวา จะรู้ได้ไงว่าซ้ายหรือขวาดูที่ค่า c ค่า c เป็นบวกแสดงว่าไงลูกเป็นแบบ เปิดขวา โอเคไหมจบไปหนึ่งข้อ ส่วนข้อ b ปุ๊บก็ x กำลังสองใช่ไหมแสดงว่าต้องตัดแกน x 2จุดถูกไหมเป็น4คูณ1นะ y ลบ0วาดพาราโบลาจ้ะ จุดยอดอยู่ที่คู่ดับ0 0เพราะ h เป็น0 k เป็น0ระวัง hk ดีๆนะ อันนี้ h อันนี้ k นะ ส่วนอันนี้ h อันนี้ k นะ h อยู่คู่กับ x k อยู่คู่กับ y ตกลงกันแล้วว่านี้จะเป็นแบบไหนนะเป็นแบบคว่ำหงายถูกป่ะ แล้วมันจะคว่ำหรือหงายอยู่ที่ตัว c c เป็น1ลูกแสดงว่ามันต้องเป็นแบบไหน แบบหงาย โอเคไหม อันนี้โจทย์ baby ลองดูโจทย์แบบไม่บี้นะไม่บี้เดอะสตาร์นะจ๊ะ เป็นบี้เดอะสกาเลยค่ะ ต่อไปทุบนี่ มากันเข้าไป จากสมการพาราโบลานี้แอบเห็นลูกไม่ใช่เรื่องบังเอิญ x กำลังสอง y กำลังหนึ่ง แสดงว่าตัด x 2จุดตัด y 1จุดแต่ต้องเป็นแบบไหนไม่คว่ำก็เป็นแบบ หงายโอเคไหมคว่ำหรือหงายต้องดูที่จัดฟอร์มก่อนงั้นเริ่มนะจ๊ะ เหมือนเดิมลูกเหมือนคล้ายๆวงกลมแยกกันก่อนนะ x กำลังสองจัด x ไว้ด้วยกันเติมเพิ่ม ถ้ามีกำลังสองต้องเติมเพิ่ม ทีนี้ถ้าเกิดของ y ปุ๊บนี่ต้องจัดไปอีกฝั่งหนึ่งถูกไหมงั้นพี่โยนไปฝั่งหนึ่งที่เป็น y นะ ก็จะเป็น 16y แล้วก็บวก 16 โอเคปะ เหมือนเดิมลูก หน้า x กำลังสองเป็นเลข 1 ครับ หนูสามารถใช้กฎ double two ได้ งั้น8 double two มาเป็นเท่าไหร่8หาร2เป็น 4 เป็น 4กำลังสองโอเคปะ4กำลังสอง แล้วไงต่อจ๊ะ ไม่ผิดนะผิดนะเพราะอะไร ฝั่งซ้ายเติม4กำลังสองฝั่งขวาต้องเติมด้วยอ่าฮะ อันนี้ปุ๊บจับยุบครับได้ว่าไงนะ เป็น x ลบ4กำลังสองเท่ากับ พี่ครับยังไม่เสร็จครับตัวนี้ งั้นเป็น 16y บวกกับ 16 กับอีก 16 เป็น 32 ทำไงให้ไม่ได้ฟอร์มลูกทำง่ายมากครับ ดึง 16 ออก เหลือ y บวกเท่าไหร่16คูณ2ปะ จัดให้มันตรงตามฟอร์มครับ ก็เลยเป็นเท่าไหร่4คูณอะไรนะ คูณ4ครับ y บวก2ใกล้ตรงฟอร์มยัง ตรงแล้วนะ งั้นไปเขียนฟอร์มนะ เผื่อบางคนจะไม่สับสนนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด 4c แล้วก็ y ลบ k ที่รักจ๋าบอกพี่หน่อยลูกว่า h มีค่าเท่ากับ 4 k มีค่าเท่ากับ ระวัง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  เครื่องหมายไม่เหมือนกันงั้น k ต้องมีค่าเป็นลบ2และ c มีค่าเป็น 4 โอเคไหม ถึงที่นี้ปุ๊บก็สามารถที่จะวาดพาราโบลาได้แล้วล่ะ บอกพี่ลูกจุดยอดอยู่ไหนนะจุดยอด คู่ดับ HK ลูก h เป็น 4 k เป็นลบ2 4จ้ะลบ2จ้ะอยู่นี้นะ พาราโบลานี้เป็นเทอม x กำลังสองถูกไหม งั้นต้องเป็นแบบไม่หงายก็คว่ำจะหงายหรือคว่ำดูที่ตัว c c ข้อนี้มีค่าเป็น 4 เป็นบวก เป็นบวกหงายหรือคว่ำ เป็นบวกเป็นหงาย นี่ไงฟืบหงาย โอเคไหม แล้วก็เหมือนเดิมกด pause เอาไว้แล้วทำข้อ B เอง โอเคปะเคารพตัวนะจ๊ะนะฮะ เริ่มจ้ะ หลังจากกด play อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ ก็มาเฉลยครับข้อ B ครับ ข้อ B ลูกเหมือนเดิมครับ แยกกำลังสองไว้แยกตัวแปรเดียวไว้ แล้วก็เท่ากับเท่าไหร่ 4x ลบ5ถูกไหม จากนั้นแล้วยังไงต่อลูก ก็เหมือนเดิม double two ถูกไหม2ครับ double two เป็น1กำลังสอง ฝั่งซ้ายเติม1กำลังสองฝั่งขวาขอด้วยขอด้วย จัดรูปใหม่ดูด้วย y ลบ1กำลังสองเท่ากับ 4x แล้วก็ลบ4ดึง 4 ออกลูก x ลบ1ถูกปะ บอกพี่ลูก hk ที่ไหน hk นี่ h นะจ๊ะ นี่ k นะจ๊ะ นี่เท่าไหร่ ไม่ตรงฟอร์มนี่หว่า งั้นกระเถิบก่อนกระเถิบก่อน เดี๋ยวหนูงงอ่าฮะ มันขาดอะไรไปนะ ขาด c ป่ะ งั้น c พี่เติม c เป็น 1 ถูกไหมได้ c ละ c เป็น 1อือฮึ แล้วไงต่อ ก็เป็น จุดยอดของพาราโบลาอยู่ที่ไหน hk คู่นับ 1 1 เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น y กำลังสองใช่ปะ y กำลังสองแสดงว่ามันเป็น อะไร y กำลังสองไม่เปิดซ้ายก็เปิดขวาถูกปะ ไม่เปิดซ้ายก็เปิดขวา งั้นข้อนี้จะเป็นเปิดซ้ายหรือเปิดขวา ดูที่ตัว c c เป็นบวกก็เป็นเปิดขวา โอเคปะ